สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ Fortuner โฉมก่อนปัจจุบันนะคะ รถคันนี้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันกันค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง นี่นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเราสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดจากสวิตช์ด้านหน้าคนขับนะคะ และเมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่จะมีไฟสีส้มๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ โอเคไปดูด้านหลังกัน นี่ค่ะ และเรายังสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เก็บเลยค่ะ ฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ ลงนิ่มมากนะคะ และเรายังสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดจากปุ่มรีโมทเดิมนะคะ โดยกดลงไปที่ปุ่มปลดล็อกสามครั้งค่ะ นี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าฝาท้ายเราเนี่ยลงนิ่มและเงียบมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ระบบกลอนดูดบนนะคะ อ่า โอเค และเรายังสามารถสั่งเปิดจากปุ่มเปิดเดิมจากฝาท้ายนะคะ โดยกดลงไปไม่ต้องดึงหรือกระชากนะคะ มีการเก็บงานที่เรียบร้อยนะคะ อ่า โอเค หากใครสนใจนะคะ สามารถดูรีวิวได้ที่เพจ JSPRO หรือเพจ พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ แต่ส่วนมากฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราจะลงที่เพจ พี ทู เอ็ม Auto Shop เป็นหลักนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube JSPRO ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ